รองพื้นคอสเลอร์ตัวใหม่กันจ้าหลอบใหม่สวยทันสมัยมาก มีมาสามเฉดสีเข้ากับสีผิวคนไทยที่สุด เขาเป็นเนื้อไหมที่มีสัมผัสบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะปกปิดได้อย่างดีเยี่ยมพรางได้ทุกปัญหาผิว แล้วตัวใหม่เขาปรับเนื้อให้ปกปิดได้เรียบเนียนขึ้น ปรับสีใหม่ให้กลืนกับผิวคนไทยได้มากยิ่งกว่าเดิม ดูเป็นธรรมชาติไม่วอกไม่ลอยไม่เทา ช่วยบำรุงดูแลผิวด้วย Willow Bark Go วี ซี และวิตามิน บี สาม และยังช่วยปกป้องผิวด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก พอแต่งหน้าเสร็จก็มาเซ็ตผิวหน้ากันด้วย Coslor Glow Getter ให้หน้าของเราสวยพุ่งมีออร่าสุดๆ มั่นใจได้เลยนะว่าผิวหน้าของเราจะสวยเป๊ะได้ทั้งวัน เพราะว่าตัวนี้เขาช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่เยิ้มไม่ติดแมสจ้า ที่สำคัญที่สุดปลอดภัยมีอย.ไม่มีสารอันตราย ผิวหน้าบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้อย่างแน่นอน อยากเปลี่ยนหน้าพังเป็นหน้าปังต้องรองพื้นคอสเลอร์เท่านั้นนะ